มาดูเนื้อกิมจูของเรา ลูกที่อยากเก็บมากที่สุด แต่ก็ต้องได้เก็บแหละเพราะว่าเขาเริ่มเน่าแล้ว นี่ แหวกมาแล้วนะคะ ดูเนื้อ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดู ฝรั่งกิมจูของเรานะคะ ปลูกไว้นานแล้ว แต่ก็ ปีนี้เขาให้ผลค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วงนี้แดดแรงเขาน่าจะสุกเร็วไปจ้ะ ไปดูต้นกัน เลยของเรานะคะ นี่ฝรั่งกิมจูของเรามีต้นเดียว เมื่อก่อนมันคราวก่อนนะคะ ต้นเขาล้มเขาเซ นี่เซจริงๆ นี่ห่อทันบ้างไม่ทันบ้างนะคะ ก็แล้ว อุ้ยลูกนี้ค่ะอยากเก็บมากที่สุดโอ้ คงต้องเก็บแล้วแหละเพราะเริ่มจะเน่าละ ทำไมถึงอยากเก็บที่สุดเพราะว่าเหมือนเนื้อเขาจะหนาสวยอร่อยนะจ๊ะ นี่อ่ะวางไว้ก่อน จ้ะไปดูลูกอื่นเลย ช่วงนี้ก็อากาศร้อนเนาะ อากาศร้อนเขาก็จะสุกเร็วผลไม้จะสุกเร็วจะแก่เร็ว ถ้าหน้าหนาวผลไม้จะสุกช้านะคะ เพราะว่า แสงแดดไม่ค่อยเจอ ถ้าแสงแดดเยอะๆเขาจะสุกเร็วโตเร็วนี่ เยอะอยู่นะ ขนาดว่าไปเยอะแล้วนะเนี่ย โอ้ น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ เราก็จะแบ่งไปนะคะไม่ได้เก็บไปหมด เก็บไปบางส่วนเพราะอะไร หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาหิวเมื่อไหร่ค่อยมาเก็บเอาเนาะ ถ้าเขาอยู่บนต้นเขาก็จะ อยู่ได้นานกว่า อยู่ได้นานกว่า ที่เราอาจจะไปเก็บไว้ที่บ้านนะคะ อ่ะลูกนี้ก็เหมือนจะ อ่ะยังดีกว่า นี่ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ น้ำเริ่มลดแล้วนะคะเพราะว่าแดดออกประมาณ 3-4 วันแล้ว ปกติก็คือน้ำล้นเลยนะคะล้นเข้าไปที่ ข้าวเราเลยเนาะ อ่ะ2 ลูกแล้ว โอ้ลูกนี้ก็แตกแล้วจ้า เปิดมือเดียวไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาลูกนี้ก็คงต้องเก็บแล้วแหละ แตกแล้วจ้ะ3 ลูกแล้ว ลูกอื่นก็ เก็บไว้ก่อนวันหลังค่อยมาเอาเนาะ เอาไปเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ ไปดูอีกต้นหนึ่งนะคะ อีกต้นหนึ่งของกิมจูนี่แหละ มันเป็นต้นที่เราตอนออกมาจากต้นนั้น ต้นเมื่อกี้ แล้วเราก็ห่อไว้แล้วเราก็ลืมไปเลย ลืมไปเลยว่าเราห่อเขาไว้นะคะ ไปดูด้วยกันดีกว่านะคะ ว่าเขาจะยังมีชีวิตรอดหรือเปล่า นี่
คือหมาหนูวะ
แอบดูก่อน แอบดูก่อน วาย ยังมีชีวิตอยู่นะเธอ ไว้นี่ก่อนวันหลังค่อยมาเก็บละกัน เอาไปแหละ นี่ต้นนี้นะคะ มาดูเนื้อกิมจูของเรา ลูกที่อยากเก็บมากที่สุด แต่ก็ต้องได้เก็บแหละ เพราะว่าเขาเริ่มเน่าแล้ว นี่ แหวกมาแล้วนะคะ ดูเนื้อ ดูเนื้อเขา เมล็ดน้อยนะคะ แต่ก็ว่า เมล็ดน้อยแต่ว่ามีเมล็ดนะจ๊ะ เปรี้ยว แปรงฟันมา ฝรั่งกิมจู ด้วยความงงก็คือ ต้นเดียวเขาจะมีลักษณะของลูกที่แตกต่างกันไม่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าต้นนี้จะมีแค่กลมมีแค่ทรงแบบนี้นะ คือเขามีปนเปกันมากเลย อันนี้คือไม่เข้าใจทำไมเขาเป็นแบบนี้แต่ละกิ่งแต่ละก้านหรือว่าแต่ละ องศาที่เขาเกิดหรือเปล่าไม่เข้าใจ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะ บ๊ายบาย